นี่คือแวนเขาได้ฝึกวิชาจอมพญาร้อยนัดมาจากสำนักฮัมดำฮีแดงจากประเทศอินเดียซึ่งนั่นทำให้เขาสามารถสังหารคลิกซี่อย่างง่ายดายช่างเป็นแวนที่น่ากลัวเสนี่กระไรคลิกซี่กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งแต่ก็มิอาจรอดพ้นจากเงื้อมือของแกร็กผู้ดึงมาให้แวนใช้วิชามหาปืนกลครอกฟรีแล้วมันก็ลาดแม่พก execute ซะด้วยมึงนี่มันอัปรีไม่สางเลยจริงๆไอ้ชาติกระทิงเที่ยวท่องเมียท้องแล้วทิ้ง โอ้พระสงฆ์โอ้โหสองสีแพลงฤทธิ์ มีสีวิไลกับสีหอกทีไรเป็นงี้ทุกทีเลยฝ่ายแวนตกใจได้ไม่นานก็ต้องตั้งสติ เพื่อตั้งใจเลือกของโรม
อ้าวนึกว่าจะแปลงร่าง
โทโชคชะตาช่างนำพาพวกเขามาพบกัน บัดนี้แวนโรมและแกร็กเมดกำลังตกที่นั่งลำบากพวกเขาถูกสังหารไปพร้อมกันราวกับโลกสูญเสียควายไปสองตัวฝ่ายวอไฮก็ต้องตกใจเมื่อพบกับนางเทลอนาถศิษย์พี่วิชาร้อยนัดจากสำนักคำดำฮีแดงแวนเลือกซับเปิดตามาเปิดหาบิดาใครไม่อาจทราบได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นซับโล่เสมือนได้ยินคำด่าการเป็นโรมที่ดีก็ต้องเช็คพุ่มตีนเดินเข้าพุ่มกลางแม่น้ำสายตากระสอดส่องหาเหยื่อแวนใช้วิชาร้อยนัดมหาปืนกลฟี่ยิงกายาของศัตรูอย่างโหดเหี้ยมจนเขาสามารถสังหารในซิลเจ้าพ่อลมตดไปได้และนั่นคือภาพของแกร็กที่กำลังดูดลมแวนและอีกนิดถูกมูราดสังหารแล้วแกร็กก็ execute ใส่มูราดสุดยอดจริงๆเจ้าสีวิไลส่งอีโมจิหน้าบึ้งตึงด้านแวนก็ยิง ulti ใส่พระพายจนเจ็บปวดก่อนมันจะเดินเบี่ยงไปหานางนาตาย่าและสังหารเธอแต่ทว่าบัดนี้เขากลับถูกนางเทลไล่ล่าแวนพยายามหนีแต่นางเทล flick ตามเขากดโล่รับกระสุนไว้แต่เสือกไม่กด flick ดันไปตีต่อแล้วก็ตายหาอย่างอัปรีนี่มันอะไรกันหนอเจ้าแวนซอจะไร้เสียงเมื่อไม่มีสาย คนจะโง่เหมือนควายเมื่อไร้สมอง ใช่แต่แวนน่ะแวนเดินลัดเลาะไปตามแนวไพรด้วยวิชาตาทิพย์เขาเห็นนางซินเนเทรียล่องหนอยู่และยิงนางซินเนเทรียจนรูพรุนแล้วแล้วนางซินเนเทรียก็ได้สิ้นชีพลงไป ตูมแม้นาตาย่ายังต้องหวั่นเกรงนี่เชิบเชิบแม้เอวอ่อนเป็นบอลเผาใครเล่าจะยิงทันสีหอกวาบลงมาช่วยแล้วก็ดึงว่าวไปหนึ่งทีแต่อย่างน้อยเราก็ได้รับโล่และการฮิวจากเขาโอ้ ยเอ็งช่างกล้าลาดในชาติประซิวแถมพก execute มาเพื่ออะไรนิสัยโฉดชั่วและมัวเมาอับปรีหน้าเหี่ยวเหมือนหนัง เข้าโฆษณาเร็วไวเอชาเอชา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 น้อยแม่เอ้ย Richman Shop Number One เรื่องเติมเกม ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมทั้งถูกทั้งไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น แวนนึกคึกขนองอยากประลองวิชากับนางเทลอนาถเขา flick เข้าไปด้วยความอัปรีเกินพิกัดและยิงนางเทลจนรูพรุนแต่ทว่าแก๊กก็คาบไปแดกแต่ถ้าแกร็กไม่ดึงไอแวนก็จะตายโง่ๆในป้อมโดยไม่ได้แม้แต่ kill หรือว่า assist แวนเห็นแกร็กถูกสังหารต่อหน้าต่อตาเขาจึงเข้าไป warp ด้วยความอาลัยแต่ก็ถูกคลิกซี่ยกลอยขึ้นเหนือเมคินเขาพยายามจะสวนแต่ด้วยผลกรรมที่ warp ใส่แกร็กเขาจึงถูกสังหารอย่างง่ายดาย บัดนี้มุรากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเขาไล่สังหารตาเฒ่าบูชาไฟต่อจนได้ triple kill อย่างงดงามส่วนฝ่ายเราก็ยังคงอัปรีอยู่วันยังค่ำศิวิไลเกิดหมั่นไส้ในตัวมุราดก็เลยเข้าไปดักตบเขาอย่างโหดเหี้ยมมุราดกลับมาตามคาดและก็ถูกรุมตบอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตนี่มันแก๊งมือตบแห่งซอกหินหลืบอสังหาริมทรัพย์กำลังจะแตกลงแวนเลยใช้วิชาร้อยนัดมหาปืนกล ยิงใส่ creep จนปกป้องอสังหาริมทรัพย์เอาไว้ได้ เท่จริงๆดูเหมือนจะเกิด fight ขึ้นที่ซอกรังกระป๋อมม่วงแวนเดินไปช่วย stun ให้เพื่อนเฉกเช่นโรมคนหนึ่งแต่ทว่าเขาลาดไม่ทัน ช่างน่าเศร้าเสียเหลือเกินอสังหาริมทรัพย์ชั้นในกำลังถูกโจมตีแวนเลยจำเป็นต้องใช้วิชาร้อยนัดมหาปืนกล อันนี้กลนแบบนางเงือกเกิด fight ขึ้นที่เลนกลางเขาได้พบกับศิษย์พี่ของเขาอีกครั้งแต่แวนไม่สามารถท้าประลองกับเธอได้เพราะวิชาร้อยนัดของเขา cooldown อยู่แวนบาดเจ็บสาหัสจึงต้องหนีลุกลี้ลุกลนแต่ทว่าเทวดาได้กลับมาช่วยเขาไว้ได้ทันเอ๊ะ ไม่ใช่เทวดา นี่มันถังแก๊สประกันภัยแวนท้าประลองกับศิษย์พี่ของเขาด้วยเลือดที่น้อยดังหอยหมาแช่น้ำเย็นผลจะออกมาเป็นเช่นไรเราก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ชนะหรอกเลือดแค่นั้นอัปรีจริงๆในเมื่อเป็นเช่นนั้นแวนจึงจำเป็นต้องซื้อของอาคมมา นั่นคือดาบแซดนั่นเองแวนเกิดใหม่แล้ว
แวนโง่เหมือนกาสรเปียกกะทิ
แหมพอคนฉลาดเหมือนปลาดุกเปียกน้ำครำนี่ไงเจอแวนยิงด้วงโชว์ไปหนึ่งกลุ่มหวาดกลัวใช่ไหมล่ะหลังจากยิงว่าวไปเกือบร้อยนัดเขาก็ได้มาท้าดวลกับซิลแบบตัวต่อตัวใครจะอยู่ใครจะไปคงมีเพียงสวรรค์เท่านั้นที่รู้ได้ ผลออกมาน่าเหลือเชื่อ ตายหาทั้งคู่เลยแวนกลับมาเกิดใหม่และสายตาก็ได้ประสานกับนางเทวอนาถ
นางชนีไพรวันนี้วันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็มาดวลปืนกับกูการประลองอันดุเดือดได้เริ่มขึ้นต่างคนต่างยิงต่างคนต่างพรุนไม่มีใครยอมใครไล่บี้ไล่ขยี้ขยำกันอย่างโหดเหี้ยมและชัยชนะก็ตกไปอยู่ในมือของแวนก่อนเขาจะถูกมุราดสังหารดาบแซดมาพอดีศรีวิไลยังคงหมั่นไส้มุราดและพุ่งเข้าไปล็อกเขาอย่างเฉียบคมมุราดต้องสิ้นชีพคาอสังหาริมทรัพย์สถานการณ์ทีมไม่สู้ดีนักแต่ด้วยพลังแห่งศรีวิไล มันลาดแกรกแวนกลับชาติมาเกิดบ่อยเหลือเกินเพราะว่าตายเกือบหนึ่งโหลเขาใช้วิชาร้อยนัดมหาปืนกลฟี่ยิงใส่ลมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตทว่าเหตุอัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้นแกรกผู้อัปรีดึงมุราดมาอย่างงดงามดูเหมือนว่าความชั่วของแกรกคงจะหลุดร่วงไปตามเส้นขนของมันทว่าบัดนี้ศัตรูได้กรูเข้ามาจากทุกสารทิศมาทานนับสิบมุ่งตรงสู่หน้าของแวนเขาพยายามที่จะตอบโต้แต่ทว่าทว่ากระสุนมัจจุราชจากนางเทวนาถก็ได้พุ่งตรงตัดขั้วหัวใจของแวนจนเสียชีวิต
อาวู แปลงร่างหมาป่า
ซึม ultimate ติสเพงกัส เฮ้ และแล้วเคหสถานของพวกเขา ก็ได้แตกลง เป็นไงติสเพงกัส